สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับที่ห้องประชุมเมืองราชชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์อาคาร สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคมเมืองเป็นประธานการประชุมเพื่อสรรหาคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหน่วยงานเจ้าหน้าที่เครือข่ายวัฒนธรรมร่วมประชุมนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าด้วยพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีผลให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสภาวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมอำเภอสภาวัฒนธรรมตำบลและสภาวัฒนธรรมอื่นๆซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการได้มาซึ่งคณะกรรมการและสมาชิกได้แก่เครือข่ายประชารัฐภาคเอกชนภาคชุมชนภาคธุรกิจภาคปราชญ์ชาวบ้านภาควิชาการและอื่นๆในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นได้มีการสรรหาและประกาศรับรองเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดตามพระราชบัญญัติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วาระแรกเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนายวิสารโคสิตานนท์ทำหน้าที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ในวาระ สาม ปีและประกาศรับรองวาระที่สองเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายวิสารโคสิตานนท์ทำหน้าที่ประธานสภาเช่นเดิมอยู่ในวาระ สาม ปีและรักษาการทำหน้าที่ต่อเนื่องในช่วง ยี่สิบหก กันยายน หกสิบสอง ถึง สอง พฤศจิกายน หกสิบสี่ เนื่องจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีการสรรหาคณะกรรมการและทั้งนี้จากการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสรรหาคณะกรรมการสภาตำบลและอำเภอวาระ สาม แล้วเสร็จโดยที่ปัจจุบันจังหวัดเพชรบูรณ์มีองค์กรสภาวัฒนธรรมตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบหก องค์กรจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง สภาวัฒนธรรมอำเภอ สิบเอ็ด แห่ง สภาวัฒนธรรมเทศบาล แปด แห่ง และมีเครือข่ายวัฒนธรรมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เครือข่ายจำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบสอง คน ซึ่งในครั้งนี้นับเป็นการประชุมปรึกษาหารือเพื่อได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในวาระที่สามประกอบด้วยประธานสภาวัฒนธรรมระดับอำเภอและผู้แทน สิบเอ็ด แห่งจำนวน ยี่สิบสอง คน ประธานเครือข่ายวัฒนธรรมระดับจังหวัดและผู้แทน ยี่สิบ เครือข่าย สี่สิบ คน รวมทั้งหมด หกสิบสอง คน ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ในการรับเลือกเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และที่ประชุมได้มีมติให้นายวิสารโคสิตานนท์อดีตประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ดำรงตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ต่ออีกวาระ นอกจากนี้ที่ประชุมได้เลือกให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประยูรลิ้มสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นางออนวัญญาหุ่นทองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ดรวิรัชฉัตรวิโรจน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสักและนายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองได้มอบกิตติบัตรยกย่องการทำคุณประโยชน์แก่คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์สิบสองรายจากอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนายชายนครชัย
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีมอบรางวัลคุณากรรางวัลครูยิ่งคุณและรางวัลครูขวัญศิษย์ครั้งที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางมณีรัตน์เทียมครูรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานที่หอประชุมศูนย์พัฒนาศักยภาพการศึกษาและอาชีพโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์แห่งที่สองการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนั้นสืบเนื่องมาจากในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระชนมพรรษาครบหกสิบปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาได้ร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งรางวัลระดับนานาชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระปรีชาด้านการศึกษาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตตั้งนามรางวัลว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยมีมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นองค์กรหลักในการวางแผนและพิจารณารางวัลสำหรับในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการสรรหาและคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยมีคณะกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัดดำเนินการคัดเลือกทุกสองปีปีนี้เป็นปีที่สี่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกต้องมีคุณสมบัติคือเป็นครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์เจริญก้าวหน้าสู่ความสำเร็จในชีวิตในหลากหลายแวดวงอาชีพจนได้รับการกล่าวยกย่องถึงคุณงามความดีและเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาเป็นแบบอย่างทั้งทางจริยธรรมและการทำงานที่ทุ่มเทกับการสอนหรือการจัดการเรียนรู้จนมีความแตกฉานทั้งในเนื้อหาและการจัดกระบวนการสอนเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในสถานศึกษาหรือครูนอกสถานศึกษาและมีประสบการณ์การสอนต่อเนื่องมานานกว่า สิบห้า ปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในระดับจังหวัดจำนวนสามรายคือนายแดนชัยสิงห์สนิทครูโรงเรียนหนองไผ่นางรัชยาชัวตระกูลครูโรงเรียนบ้านวังลึกและนางชโลธรกิรติศักกุลครูโรงเรียนเมืองราชวิทยาคม เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับร้อยเวรสอบสวนโรงพักชนแดนร้อยตำรวจเอกอำนาจนิติลียานนท์รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเองและมีคนหมดสติจึงได้ประสานกับอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูเขตชนแดนช่วยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเหตุเกิดบนถนนสายชนแดนบ้านซับเปิบหมู่ที่ ยี่สิบ บ้านกกจันตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อไปถึงพบผู้ประสบเหตุเป็นชายทราบชื่อนายพันธ์พรหมดีอายุ ห้าสิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สวมเสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงวอร์มขายาวสีน้ำเงินนอนแน่นิ่งอยู่บนเทรลเลอร์พ่วงรถไถยี่ห้อคูโบต้าสีส้มทะเบียนต่อเต่าคอควายหนึ่งแปดหกเจ็ดพิจิตรจึงทำการตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตแล้วสภาพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะหลายแห่งจึงประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแพทย์เวรโรงพยาบาลร่วมชันสูตรพลิกศพซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่หลังหูซ้ายสองรูหลังหูขวาสองรูและเหนือท้ายทอยอีกนับสิบรูซึ่งจากการสอบถามทราบว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณตีห้าผู้ตายออกไปหักข้าวโพดรับจ้างบนเทือกเขาปู่ห่างจากบ้านพักประมาณสามกิโลเมตรเศษพอตอนสายลูกชายนำข้าวกับน้ำขึ้นไปส่งเห็นพ่อของตัวเองนอนไม่ได้สติอยู่ที่ข้างก้อนหินซึ่งตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตโดยที่ลูกชายเข้าใจว่าผู้เป็นพ่อรถล้มจึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้นำพ่อลงจากเขาแต่ว่าในระหว่างทางที่นำคนเจ็บลงมาผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตลงภายหลังตำรวจโรงพักชนแดนได้เดินทางขึ้นไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบนเทือกเขาปู่จุดที่พบคนตายนอนบาดเจ็บอยู่พบว่ามีหมอนปืนลูกซองตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งหมอนซึ่งห่างจากจุดที่ผู้ตายนอนบาดเจ็บอยู่เพียงแค่สามเมตรจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนสาเหตุของการถูกฆาตกรรมนั้นทางตำรวจยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้เพราะเกรงจะเสียรูปคดีจากนั้นนำร่างของผู้ตายไปทำการชันสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อีกครั้งนายสุชาติพรหมดีอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นลูกชายและก็เป็นผู้ที่นำร่างของผู้เป็นพ่อลงมาจากลงมาจากเขาปู่บอกว่าตนเองนำข้าวกับน้ำแข็งไปกับพ่อพอมาถึงที่ไร่ข้าวโพดก็พบพ่อนอนในนิ่งเลือดออกปากออกหูไม่ได้สติจึงประคองร่างของพ่อลงมาและเรียกให้คนช่วยพร้อมกับนำใส่รถไถขับลงมาจากเขาโทรศัพท์หาทางบ้านให้แจ้งกู้ภัยเอารถมารอรับแต่พอถึงครึ่งทางก็ปรากฏว่าพ่อไม่หายใจจึงจอดรถปั๊มหัวใจกว่าที่จะนำร่างของพ่อออกมาได้ก็เสียชีวิตไปแล้วซึ่งก่อนเกิดเหตุพ่อขึ้นไปหักข้าวโพดบนเขาห่างจากถนนประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรโดยตอนแรกก็ไม่ทราบว่าถูกยิงส่วนสาเหตุยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรซึ่งเข้าใจว่าอาจจะเป็นลิงลงมาทำร้ายพ่อเพราะว่าช่วงนี้มีฝูงลิงลงมากินข้าวโพดชาวบ้านจึงต้องรีบชาวบ้านจึงต้องรีบหักข้าวโพดหนีลิงซึ่งที่ผ่านมาในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็พบว่ามีชาวบ้านขึ้นไปยิงหมูป่าและสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำส่วนนายสวัยน้อยวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านบอกว่าขณะที่ตนนั่งกินกาแฟอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นโดยยังสงสัยว่าใครมายิงปืนแต่เช้าแต่พอสายมามีคนโทรลงมาบอกว่าผู้ตายนั้นรถล้มก็โทรไปแจ้งกู้ภัยรีบประสานงานให้กระทั่งมาทราบว่าถูกยิงซึ่งตนคิดว่าถ้าเป็นความเชื่อของชาวบ้านก็น่าจะเป็นพวกพรานยิงสัตว์ป่าที่อาจจะเข้าใจผิดยิงผิดตัว นายสวัยยืนยันว่าตัวคนตายนั้นเป็นคนที่ทำมาหากินไม่มีศัตรูทั้งนี้การที่ผู้ตายขึ้นไปหักข้าวโพดแต่เช้ามืดอาจจะมีส่วนทำให้พรานป่าเข้าใจว่าผู้ตายเป็นสัตว์ป่าก็เลยยิงใส่ทำให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่อีกรอบเพื่อสอบถามกับชาวบ้านถึงกรณีฝูงลิงป่าที่ออกมากัดกินผลผลิตทางการเกษตรทำให้ทราบว่าช่วงนี้มีฝูงลิงป่าออกมาขโมยข้าวโพดของชาวบ้านจริงโดยพฤติกรรมการกินอาหารของลิงนอกจากจะกินผลผลิตในไร่แล้วยังหอบผลผลิตกลับเข้าไปกินในป่าอีกด้วยเกษตรกรดังนั้นถ้าเกษตรกรพบเห็นก็จะทำการไล่ฝูงลิงให้กลับเข้าป่าเพื่อไม่ให้ผลผลิตเกิดความเสียหายทางด้านนางสายฝนพรหมดีอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่าวันนี้ขึ้นมาเชิญดวงวิญญาณของพ่อกลับบ้านก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิตตนเองฝันว่ามางานศพเพื่อนแล้วบอกเขาว่าไม่ได้มาช่วยทำอะไรนะเพราะต้องเลี้ยงลูกอ่อนในความฝันมีคนแก่พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องมาหลอกศพนี้เดี๋ยวศพที่เจ็ดก็ได้มาซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นญาติของตัวเองพ่อตัวเองนั้นเป็นคนที่ดีมากเลี้ยงลูกทำมาหากินทุกวันไม่กินเหล้าไม่เคยมีเรื่องกับใครทุกคนในหมู่บ้านรักพ่อมากส่วนศพของพ่อนั้นจะนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อและอยากฝากถึงคนที่ยิงว่าอยากให้ออกมายอมรับผิดชอบและขอขมาศพพ่อมันก็จบแล้วทุกคนไม่ได้ติดใจโกรธอะไรขอให้มากราบศพรับผิดชอบช่วยเหลืองานศพของพ่อบ้าง
แกกำลังหักอะแกกำลังหักเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้โดนลูกปืนเนี่ย
ทำไมมันไม่คิดเลยมันยิงมันทำอะไรมันไม่รู้หรอกว่าคนคนหนึ่งตายไปพ่อเมียเขาจะอยู่ยังไง
ที่
อยากจะบอกที่คนกระทำยังไงฮะ
หนูอยากให้เขามาขอโทษขอขมาศพพ่อให้เขารับผิดมันก็จบแล้วทุกคนไม่ได้ติดใจโกรธอะไรเขาเลย ขอให้เขามากราบศพพ่อแล้วก็ให้รับผิดชอบ ช่วยเหลืองานศพพ่อแค่นั้นแหละเพราะพ่อก็ไม่เคยได้ทำประกันอะไรไว้เลย
ไม่มีอะไรสักอย่าง
เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มบริเวณถนนสายชนแดนวังโป่งบ้านเนินคายตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยที่เกิดเหตุนั้นมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูห้าสี่สี่หกเพชรบูรณ์ล้มอยู่ข้างถนนด้านทิศเหนือขาล่องห่างลงไปประมาณสองเมตรพบหลานสาวกำลังช่วยเหลือคุณตาที่หมดสติมีบาดแผลที่คางและหน้าผากทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายสำริดศรีเงินอายุห้าสิบห้าอยู่บ้านโคกหมู่สิบเอ็ดตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนหลานสาวชื่อนางสาวจำเรียงศรีเงินอายุยี่สิบแปดปีกำลังจับร่างตาเขย่าและร้องเรียกชื่อตาที่นอนหมดสติอยู่ขณะเดียวกันก็มีพลเมืองดีคือเด็กหญิงกัญญารัตน์จันทมาศเด็กหญิงกันจิสาสุขเผือกนางสาวหัสยาชมพู นักเรียนและครูสอนดนตรีชมรมบ้านดนตรีรวมถึงสทกัญญาณัฐสันติชาติสมาชิกสภาเทศบาลชนแดนได้การช่วยเหลือประสานกู้ชีพชนแดนสงเคราะห์ร่วมปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากการสอบถามนางสาวจำเรียงศรีเงินซึ่งเป็นหลานสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุพาคุณตานายสำริดศรีเงินเนี่ยนะครับไปรับการฉีดวัคซีนโควิดที่โรงพยาบาลบางโป่งแต่ปรากฏว่ามีความดันสูงมากหมอจึงให้กลับไปนอนที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาฉีดในวันหลังขณะที่ตนพาตาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อจะกลับบ้านมาถึงที่เกิดเหตุจู่ๆตาเกิดอาการชักกระตุกขึ้นมาทำให้รถล้มและตานั้นตกลงไปข้างถนนเกือบตกคลองเสียชีวิตเบื้องต้นทางกู้ชีพชนแดนสงเคราะห์นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลบางโป่งเพื่อทำการปฐมพยาบาลรักษาต่อไป
คู่หูเกษตรกรชาวไร่อ้อยมาแล้ว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎจำสามสูตรให้ขึ้นใจ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า เจ็ดสิบแปด และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ใช้แล้วความสุขเต็มอิ่มเต็มท้องไร่บำรุงต้นอ้อยโตไวใบเขียวนานต้นแข็งแรงแตกกอดีเร่งผลผลิตปล้องอวบใหญ่อ้อยหวานฉ่ำน้ำหนักดีจำสามสูตรให้ขึ้นใจอีกครั้งปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า เจ็ดสิบแปด และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ คู่หูเกษตรกรชาวไร่อ้อยสุขเต็มอิ่มเต็มท้องไร่หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมใกล้บ้านคุณ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ฟีโน่สนุกได้ทุกที่ ฟีโน่ชื่นชอบกันทุกคน ฟีโน่โดดเด่นทุกสไตล์
ซื้อฟีโน่วันนี้รับฟรีชุดฟีโน่ดูโอเซ็ตหมวกกันน็อกพรีเมียมและแจ็คเก็ตมูลค่ารวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทโปรแรงทุกสาขาฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนประกันพรบไม่มีค่าทำสัญญาเอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนอนุมัติไวออกรถได้ทันทีพร้อมของแถมจุกๆรับประกันครบถ้วนห้าปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่าแรงฟรีตลอดชีพ
ฟีโน่ forever
ออกรถได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สิบหกสาขาทั่วเพชรบูรณ์
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
บุรพาไม่จันบุรพาบุรพาไม่จันบุรพา
วสองแม่จัน
บุรพารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สี่ชั้นบริเวณหน้าตลาดธิดาพรมีผู้ติดอยู่ภายในขอจัดรถดับเพลิงออกวสีโดยเปลี่ยน
วสองวแปดบุรพาจัดรถดับเพลิงออกวสี่เวลานี้
สองมือพี่นี้ขอมีเพียงเจ้า อย่าได้มัวเศร้า เพราะเราแค่เพียงห่างกัน อดทนหน่อยน้องที่ต้องทำงานฝ่าฟันมุ่งไปเพื่อชัยแห่งฝันให้สองเรานั้นอยู่กันสบาย ที่ลุยทำงานท่ามกลางเหตุการณ์โรคร้ายโควิดเข้ามาเมืองไทยใครๆเขาก็เกรงกลัวเป็นแล้วถึงตายใครติดต้องพักกักตัวหยุดงานไม่ได้ทุนหัวเพื่อสร้างครอบครัวสองเรามัน คง งานหนักก็ห่วงช่วงนี้โรคยังระบาดใส่แมสล้างมืออย่าขาดดูแลตัวเองให้ดี อาหารต้องร้อนช้อนกลางห่างหน่อยอีกที ให้รอโรคร้ายหายดีคือวันที่พี่จะไปวิวาห์ ขอให้นวลน้องประคองรักเรา อย่าให้ใครมาพลากเจ้าเข้าไปเป็นคู่วิวาห์ทำงานเหนื่อยนัก คนรักอย่าพึ่งจากลาให้คอยพี่หน่อยเถิดนะประตูวิวาห์คงอยู่ไม่ไกล งานหนักก็ห่วงช่วงนี้โรคยังระบาดใส่แมสล้างมืออย่าขาดดูแลตัวเองให้ดี อาหารต้องร้อนช้อนกลางห่างหน่อยอีกที ให้รอโรคร้ายหายดีคือวันที่พี่จะไปวิวาห์ ขอให้นวลน้องประคองรักเรา อย่าให้ใครมาพลากเจ้าเข้าไปเป็นคู่วิวาห์ทำงานเหนื่อยนัก คนรักอย่าพึ่งจากลาให้คอยพี่หน่อยเถิดนะประตูวิวาห์คงอยู่ไม่ไกล